วันนี้อยู่กับแอดไมล์นะครับผมวันนี้เรามีรถที่บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นตัวในตำนานกับ
ค่ะ
Honda Civic FE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวท็อปสุด อาร์ เอส นะครับผมสีดำจัดเต็ม
เออ อาร์ เอส โลโก้เขาให้เห็นเห็นตรงนี้
เออ ใช่เลยครับ
นะคะ ตัว เอฟ อี โฉม เอฟ อี
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่อ่าเปลี่ยนทั้งทั้ง body ทั้งอะไร
อ่าใช่
ภายในเปลี่ยนมาแล้ว เป็นตัวโฉมใหม่เลยล่ะ
มองมองคร่าวๆ นี่เหมือน Accord เหมือนกันนะ
ครับ เหมือนเลยทั้งด้านหน้า
เนาะ
ยิ่งมองด้านข้างเลยผมคิดว่า
เนาะ
Accord นะ
ที่เข้ามาเมื่อวานนั้นที่เราเห็นเหมือนเหมือน Accord เลย
ใช่
ที่คร่าวๆมองมองเฉพาะด้านข้าง แล้วก็ยาง
โอ้โห
ล้อแม็กสีดำลม
ดุมากมากสปอร์ตมาก
ใช่ใช่
ๆ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับ เป็นรถที่เพิ่งลงมาเราก็
อืมไลเลย
จะมาดูพร้อมกันเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่เป็นสเปคอ่าที่เราเตรียมมาแล้วกัน
ค่ะ อืม
<laughs> เพราะว่าบางคนเขารู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้คือรถที่อยู่ในตลาดตอนนี้เลย
อ่าใช่ใช่เพราะมันเป็นใช่ค่ะมันเป็นปีเพิ่งเพิ่งออกมาใหม่ๆนะคะ
ใช่ ใช่ บางคนเอ๊ะก็เพิ่งดูแบบป้ายแดงมาอะไรมา
อ่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาจะเจาะอธิบายกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะ เพราะว่าอ่า Civic รุ่นนี้ทุกๆรุ่นปีนี้ทุกๆรุ่นเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบหมดแล้วครับผม
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับตัวนี้โฉมด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนให้เห็นอยู่แล้ว ทางกระจังหน้าที่เป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยอันนี้เหมือน Accord แน่นอน
ใช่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 ค่ะ
ครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยที่เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว
เป็นทั้งทั้งหมดเลยทั้งไฟเลี้ยวทั้งไฟหน้าไฟ
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าเป็นอ่า Full แอล อี ดี แล้วก็เป็น Daytime Running Light นะครับยิ่งไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น
ค่ะ
แอล อี ดี เต็มระบบแล้วด้วย
ค่ะ
อ่านี่แผงดูดความร้อนก็คือกว้างมาก ๆ เลยตัวนี้
อืม
และโฉมเนี่ยแม่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตจริง ๆ ครับผม มามาที่ด้านข้างกันบ้าง มาที่ด้านข้างกันบ้าง
ขอด้านข้าง
เอาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
อืม
ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้ว ต้องต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรมดำซึ่งซึ่งมันจะแตกต่างกับเงากับด้าน
ใช่ใช่อันนี้ดำดำ
มันจะอยู่ระหว่างอ่าเป็นรมดำนะครับ
เป็นลมดำทั้งหมด
และยางเนี่ยไม่ต้องบอกเลยครับ เพราะว่าอ่ายางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถเพิ่งออกมาก็ต้องเป็นปีนั้นอยู่แล้ว
ใช่
และเรื่องสภาพนี่เต็มเต็มเต็มฮะยังยังแบบเนียบๆอยู่ยังไม่มีรอย
อืม
อ่าโดนหินหรือว่าโดนอะไรเลยนะ
ค่ะ
ตัวแม็กตัวนี้ทั้งทั้งสี่ล้อ
ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้น ปีสองพันยี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้น
ใช่ครับ และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดครับพี่หนุ่ยคือตัวนี้เลย
ค่ะ
บางคนอ่ะอาจจะมองแบบเฮ้ยมันคือสเกิร์ตหรือเปล่า เปล่าเลยมันตัวเดียวกับ body เลยนะ
ไม่ ใช่ใช่ มันเป็น body body ติด
ครับ
เอ่อ ตัวเดียวกันเลยอะค่ะ
ใช่เป็นชิ้นเดียวกันเลยแล้วก็คือเขาทำรูปรูปร่างรูปทรงเป็นสเกิร์ต
ใช่ค่ะ มันก็เลยเลยดูแบบว่าดูแบบไม่ต้องไม่เหมือนสเกิร์ต
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
เท่อะเท่ผมว่าเท่แล้วก็ใครจะไปแต่งแต่งเพิ่มนี่ไม่ไม่ต้องใส่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็น เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ละนะฮะแล้วนี่ที่สำคัญกุญแจที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น keyless ตัวเนี้ย
อืม
สามารถสตาร์ทรถแบบพี่หนุ่ยร้อนอยู่ข้างนอกเอ้ยอยากให้รถเล่นเย็นก่อนแล้วกันกดสตาร์ทได้เลยนะ
เปิดเปิดรถแล้วก็สตาร์ทรถรอเลย
ใช่ใช่
นะคะ
อยากอยากรู้ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
ได้นะ
แน
อื่ ม
ปิ๊บปิ๊บยังนี่โอ้โหเป็นไงนั่นน่ะ
นี่โอ้โห อืมเปิดแอร์รอใช่ไหม
จ้าบเลยกันเปิดแอร์เราก็อยากเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราสตาร์ทไว้เลยดีกว่านะเดี๋ยวเข้าไปข้างในจะได้เย็นๆนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างมาดูข้างหลังกันบ้าง
ดูด้านหลังนิดนึงค่ะ
เออคือคือตัวเนี้ยด้วยด้วยความที่ที่เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวสันตรงเนี้ยครับ สวยมากๆผมคิดว่า บี เอ็ม อ่ะมันมีความ <laughs> มันมีความแบบเฮ้ยเป็นสันๆเหมือน บี เอ็ม มากๆเลยตัวนี้เออแล้วก็เป็น
อืม
shark fin นะครับข้างบนแม่สวยจริงๆและยิ่งรถ
มันมันเหมือนกับว่ามองไปอ่ะมองจากด้านหน้าหรือด้านหลังมันก็แบบว่ามันมันได้รูปทรงของเขาอ่ะเนาะ
อ่ะ ครับ ใช่ใช่ครับมันจะมีความอ่าสวยอ่ะหรูแล้วก็มีความสปอร์ตอยู่ในอยู่ในคันคันเดียวท่อคู่ท่อคู่
อืมใช่ใช่ใช่ มีโลโก้ อาร์ เอสหลัง
อ่าสวยงามสวยงาม
นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าเอ้ยภายในพอเปิดมาปุ๊บกว้างนะ
อืมกว้างมากกว้างมาก
กว้าง อืมมาดูกันนี่
ยังอยู่ครบ
ยังอยู่ครบนะครับยางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับผม
อืมด้านในกว้างมากวางกระเป๋าเดินทางได้สบาย
กว้างมากกว้างมากครับ วางของได้เยอะแน่นอนนะปิดกันก่อนแล้วก็มีกล้องกล้องถอยให้ด้วยตัวนี้นะ
มีกล้องถอย
อ่าโอเคโอเคพี่หนุ่ยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าครับ
เย็นแล้วใช่ไหม
เย็นแล้ว
โอเค
<laughs> บอกเลยว่าสตาร์ทรอเย็นแล้วอ่าเป็นไงครับภายในครับพี่หนุ่ยเดี๋ยวผมอยู่ด้านหลัง
อืมภายในนะคะอืมเข้ามาดูแบบ
ครับ
หรูหรามาก
ดูหล่ะสิ่งที่ผมชอบมากคือคอนโซลที่เป็นรังผึ้งตรงเนี้ยที่เป็นช่องแอร์รังผึ้งแล้วมันมีเหมือนเป็นจอยสติ๊กปรับเหมือนเหมือนตอนเล่นเกมเมื่อสมัยก่อน
หรูหรามาก ใช่ใช่ อืม เนาะ อันนี้คือปรับจากตัวนี้อะค่ะ
ใช่
อ่าปรับจากตัวนี้
อันอันนี้ที่ที่รถอ่าเราสตาร์ทอยู่เนี่ยมันมันคือผมสตาร์ทจากข้างนอกนะ
ใช่เมื่อกี้ขึ้นมาก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมสตาร์ทจากข้างนอก ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแอร์เย็นอยู่แล้วน่ะตอนนี้ขึ้นมาก็คือเย็นเลย
อ่า สตาร์ทรถรอว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะแล้วก็พวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตแล้วแบบเบาะคือปรับไฟฟ้า
เบาะปรับอ่าทั้งทั้งสองข้างนะ ทั้งคนขับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าด้านด้านข้างคนขับนะครับผมด้านหน้าเหมือนกัน
ใช่ คนขับเนี่ยเขาเขาจะปรับเอ่อแปดทิศทาง
อ่า
แล้วก็สำหรับคนนั่งปรับได้สี่ทิศทาง
ครับผม
แล้วก็เบาะอันนี้คือ
มันเป็นมันเป็นหนังนะครับ หนังอ่าสลับกับหนังกับ
ค่ะ ใช่ค่ะหนังกลับอันนี้คือสีของหนังกลับไม่ได้เลอะนะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือไม่ได้เลอะนะคะสีของหนังกลับก็คือจะเป็นแบบ
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเราลูบ
อ่า
ด้านหนึ่งมันก็จะเป็นสีด้านหนึ่งเราลูบขึ้นด้านหนึ่งมันก็จะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
สีด้านหนึ่งครับมันก็เป็นธรรมดาของของหนังกลับอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อืม
สภาพเบาะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆรวมรวมทั้งตัวคอนโซลกลางนี้ด้วย
อ่า อันนี้พี่หนุ่ยนั่งตรงนี้นะเหมือนกับเบาะมันกระชับ
ครับ
กระชับดีเพราะใช่ใช่ค่ะเขาบอกกระชับตัวดี
โอบใช่ไหมโอบอ่า ครับ
แล้วก็ โอเคเลยนะแต่ที่สำคัญคือมองไปเห็นตรงนี้อีก
มันมีเดี๋ยวนะพี่หนุ่ยก็คือพี่หนุ่ยต้องต้องกดตัวสตาร์ทให้ผมอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าไม่ไม่ครับเบรกเบรกเบรกกดเบรกครับเบรกเบรกแล้ว push push ไปอีกทีหนึ่ง อ่า เพราะว่าเมื่อกี้เราสตาร์ทจากข้างนอกไง
อืม อ
อันนี้ก็คือเหมือน
๋อนี่จะให้ดูว่าอืม
ใช่ นี่อธิบายเหมือนรถตัวเองฮะตอนนี้คือผมชอบมากๆผมชอบมาก
<laughs> เข้ามาแล้วดูหรูหรามาก ดูมีที่ชาร์จ
ๆครับ มีที่ชาร์จ wireless ตรงนี้แล้วก็สะดวกสบายมันไม่ต้องมาเสียบสายให้
ใช่ค่ะชาร์จโทรศัพท์ใช่ค่ะ
ระเกะระกะวุ่นวายแล้วฮะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นอ่า
แยกโซน
อ่า
อืมที่วางแก้ว
อัตโนมัติไปแล้ว ครบแน่นอน
อันนี้
เป็นโหมดครับ มีโหมด
นี่
ตัวเนี้ยตรงคอนโซลกลางเนี่ย
ที่อยากให้เห็นใช่ค่ะใช่
มันมีโหมดเป็นโหมดสปอร์ต โหมด drive ธรรมดา แล้วก็โหมด eco ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมัน
เอ๊ะแล้วจะที่เราคุยกันก็มีอะไรนะ Honda Sensing ใช่ไหมคะตอนนี้อ่า
ครับ ใช่ Honda Sensing นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องแพนให้ดูนิดนึงฮะ Honda Sensing เนี่ยมันจะเป็นรูปรถ อ่ะ พี่หนุ่ยเหยียบเบรกหน่อย มันจะขึ้นตามแจ้งสถานะเลยเห็นไหมอ่ะอ่ะเอาไฟเลี้ยวนิดนึงฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยนะคะ
เออเห็นไหมที่ ที่ที่ตัว ตัวรถ
มันรูปรถอะค่ะอันนี้
โมเดลด้านใน
อ่าไฟก็จะส่องสว่างที่ท้องถนน
อ่าอันนี้เปิดไฟนี่เปิดไฟ
อ่า
แล้วก็ตัว Honda Sensing เนี่ย เวลาเราขับเจอรถเนี่ย มันก็จะเป็นรูปรถโชว์เราเลยนะ
อ่าใช่ค่ะรถด้านข้าง
เจอแล้วก็เป็นรูปรถอ่า
ด้านข้างด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกมา
วัตถุ
ก็
แล้วก็ตัว Sensing ตัวเนี้ยอ่าจะบอกเลยว่ารับได้ดีจับวัตถุได้ดีกว่าตัวที่แล้ว
ก็
เยอะมาก
ค่ะ
อ่าพวงมาลัยมีไงบ้างครับพี่หนุ่ยครับ
ก็มี cruise control
อ่า
เนี่ย ตาม
Paddle Shift
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยอันนี้ชอบจริงๆเลยตอนที่มันมีไฟโชว์อันนี้ยังเล่นไม่เลิก
อ๋อ
<laughs> เล่นไม่เลิก
<laughs> เหมือนเหมือนเราเล่นเกมอยู่
เออใช่ใช่ใช่
แล้วด้านซ้ายของพวงมาลัยก็เป็น multifunction ธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไงเวลาจับกับจับจับพวงมาลัย
ค่ะ จริงมันธรรมะทแมงดีนะมันแบบว่ามันมันแบบ
แบบนี้ คือ อ่า
มันได้มันได้ความที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ กระชับอ่ะ
คือผมจะบอกว่าไอ้ตัวพวงมาลัยตัวเนี้ยมันต่างกับรุ่นก่อนนะ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันกระชับ
มันหนักแน่นมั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 นแบบว่ามันมั่นคงอ่ะมันกระชับมือกระชับใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ใช่มัน มันกระชับกว่ารุ่นที่แล้ว โอ้โหอวยเต็มที่ <laughs> สวยจริงสวยจริง
ใช่ค่ะเฮ้ยแต่สวยจริงจริงสวยจริงสวยจริงสวยจริงอันนี้คือ
ก็ยังไม่ใหม่อยู่เลย นี่ยังไม่ได้แกะเลย
ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
อ่า ขออนุญาตนิดนึง อ่า ก็ตามนี้นะฮะ
ปกติเออยังไม่ได้แกะอันนี้
ใช้ได้ปกตินะ
อันนี้ ที่ใส่แว่นตา
อ่า
หมด
ไฟฮะ เออ โอเค ปกติทุกๆอย่างนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัว อ่าจอเนี่ยเดี๋ยวผมกดโฮมนิดหนึ่งอ่ะมันก็ใช้ได้รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ระบบนำทางก็มี
มีหมด แล้วด้านหลัง
โอ้โห นั่งสบายมากๆ
ด้านหลังรู้สึกยังไงคะ
คือทั้งทั้ง headline legroom ที่ผมมันสบายครับอันอันนี้คือเมื่อกี้ตากล้องเราดันดันเบาะลงมาเพื่อให้ถ่ายนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ติดนะ ก็ยังยังนั่งสบายอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ตัวใหญ่มากน้องเกมอ่ะ แล้วก็ยังนั่งสบาย
ชมใช่ไหม ชมใช่ไหม
<laughs> ยังนั่งสบายอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ยังถามอยู่เพราะว่า
เหมือนโดนด่ายังไงไม่รู้
แล้วเบาะคาร์ซีทได้ไหมคะ
ได้ครับ รุ่นนี้ได้ได้หมดเลยทั้งทั้งสองฝั่ง เพราะว่า ยุคนี้ผมต้องบอกเลยว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับเด็กๆอ่า
อืมใช่ค่ะคาร์ซีทเนาะสำหรับเด็ก
วางแก้วได้อะไรได้นะครับก็ยังถือว่า
อืม
อ่าใหม่อ่ะ
อืมอ๋อลืมไปค่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย ครับผม
ตากล้องแพนนิดนึงไม่
อืม
เมื่อกี้ได้เลขไมล์ที่นี่ หมื่นเจ็ดพันโล
หมื่นเจ็ดพันโล
ค่ะ เนอะ
โอ
จริงๆรถสว้ย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่
ค่ะ โอเค
โอเค
เนี่ยเวลาเราเปิดประตูเนี่ยก็เอ่อรูปรถมันก็จะโชว์ว่าเราเปิดประตูทางด้านซ้ายอยู่ทั้งสองบานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี
ครับผม คือคือระบบ
คือเข้ามาระบบเขาอะใช่ใช่
ระบบมัลติฟังก์ชันเขา คันนี้เขาครบมากจริง ๆนะ
ค่ะค่ะ หรือเรื่อง
แล้วตัวเนี้ยเน้นอีกทีหนึ่งมันเป็นตัว อาร์ เอส คือตัวท็อปสุด
ตัวโฉม
ครับ
เอฟ อี เนี่ยตัวตัวท็อปสุดเลย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะตัว อาร์ เอส Turbo ของ Honda ตัวนี้ก่อนที่จะอะไรนะน้องเกมที่จะไม่มีแล้วใช่ไหมที่
อืม คือตัวเนี้ยผมต้องบอกว่าตัวเนี้ยจะอาจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนก่อนที่จะ
อ่า เป็นไฟฟ้า
เปลี่ยนระบบเป็นเพิ่มเติมไฟฟ้าไป
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วตอนเนี้ย Civic ก็เริ่มเอาออกมาแล้ว
อืม
ที่เป็นตัวไฟฟ้า
ค่ะตัวนี้เขาก็จะมา
อ่าถามเรื่องราคาสูงขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะสูงจากใช่ค่ะใช่
ด้วยความที่เป็นไฟฟ้า อืม
แล้วตัวนี้เราที่ตั้งราคาที่เราเปิดไปเมื่อคราวที่แล้ว
ครับ ครับ
ที่ราคาที่เราบอกไปว่าล้านกับแปดหมื่น
แปดหมื่นบาทครับผม
ฟรีดาวนะคะ
ฟรีดาวน์
ฟรีดาวนะคะตัวนี้ก็คือฟรีดาวจัดยอดได้เต็มเลย
อ่า ครับนี่พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยนั่งพูดข้างในยาวๆและเย็น
คืออย่างอย่างที่บอก อืม แต่ก็
อืม
แทนตรงนี้เลยนะ
ครับผม
อ่า ฟรีดาวค่ะล้านแปดหมื่นจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มเลยค่ะอันนี้ผ่อนสบายสบายสองหมื่นสองหมื่นนิดๆสองหมื่นเลยก็ไม่เกินจากสองหมื่นได้ได้หมดเลยค่ะอันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ
อ่า ครับผม
ตัวนี้คือได้ดอกเบี้ยพิเศษพร้อมกับฟรีดาว อยากให้ลูกค้า
อืม
ใช้เงินน้อยที่สุด
อืม
ง่ายๆเลยคือใช้เงินน้อยที่สุด
ยุคนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะเพราะว่าเติมน้ำมันกันหมด
ใช่ ต้องต้องประหยัดไว้เติมน้ำมันอันนี้คือยอดฟรีดาวคือ
<laughs> ครับผม ยอดฟรีดาว ราคานี้
ผ่อนผ่อนผ่อนในระดับที่ไม่ไม่สูงมาก
อ่า ไม่สูงมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า
ลองคุยกันค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าถ้ามีเอ่อสนใจคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อทางเรามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่เอ่อที่เราเป็น call center เอ่อที่ call center แล้วก็มี ไลน์ แอดเข้ามาเนี่ย แล้วก็เอ่อ Facebook YouTube ติดต่อได้เลยก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ อ๋อ น้องเกม
อืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ มีคนทักเหรอคะ
ได้ได้ได้
แล้วก็เบอร์โทรนะคะที่เอ่อคุณลูกค้าสนใจที่จะโทรเข้ามาคือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ไลน์ แอดนะคะ A S I แล้วก็ A D M I R E C A R
ครับ
นะคะ admirecar ทักมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะให้เราวิดีโอคอลรถคันนี้หรือรถคันไหน ๆ ที่จอดอยู่ที่เราอะค่ะ ก็ได้เลย ระบุมาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาแล้วก็อยากวิดีโอคอลเห็นรถเอ่อ Honda Civic ตัวตัวโฉมปัจจุบัน ตัวเอ่อมินิ ตัว บี เอ็ม ได้หมดนะคะ แล้วก็เอ่อคุยเรื่องราคาเรื่องจัดไฟแนนซ์ส่วนตัว อาร์ เอส ตัวเนี้ยค่ะ ถ้าจัดไฟแนนซ์บอกได้เลยว่าจัดเต็ม ผ่อนสบายสบายได้ดอกเบี้ยพิเศษ ลูกค้าเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาหายไปนานใช่ไหม
อ่า
อ่า
งานงานเมื่อกี้ตอบตอบตอบน้องงานนิดนึงครับ
ตอบตอบใช่ไหม
โทษที ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลงไปข้างนอกกันดีกว่าฮะเพราะว่าตอนนี้
อ่าได้ได้ค่ะ ยังไม่ปิดยังไม่ปิดนะคะ
ตอนนี้พี่หนุ่ยเย็นแล้ว อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสภาพสภาพก็บอกเลยว่ามันก็คือรถป้ายแดงนี่แหละ ยังแบบสภาพคงอยู่กับป้ายแดงเนียบเนียบเนียนเนียน
ใช่ใช่
แล้วก็พลาดไม่ได้แล้ว
อืมพลาดไม่ได้กับ
พลาดไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือไม่ต้องใช้เงินอ่ะพูดง่ายๆอ่ะใช้เงินน้อยที่สุดเลยอะน้อยน้อยมาใช่ค่ะ
อ่า เครดิตดี มาไปเลย
ก็คือเราอยากให้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์
ครับ
เรื่องเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเดี๋ยวเราช่วยเต็มที่
ครับผม
นะคะ แล้วก็ช่วยทางเครดิตลูกค้า ถ้าเครดิตลูกค้าเครดิตดีเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลย
อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟแนนซ์เลย
ครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อดูรถไม่ว่าคันนี้หรือคันอื่น
อ่า
ๆ ที่มีที่เราวิดีโอคอลได้เลยค่ะ
ครับผมที่ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะที่เมื่อกี้เอ่อสักครู่เอ่อเมื่อสักครู่พูดไป
<laughs> อีกที่
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด
ครับ
นะคะ แล้ว ไลน์ แอด S I A D M I R E C C A R
อ่า
at my car
หรือว่า
ครับของน้องเกม
ไปดูรายละเอียดรถนะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 admirecar เดี๋ยวเราจะลงมีหลายรุ่นหลายคัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ลองดูลองตรวจสอบดูแล้วก็ลองสอบถามเข้ามา
ค่ะ เข้าไปเข้าไปดูค่ะ
ครับผม แบบ
อยากอยากให้โทรมาแล้วก็ลองคุยเรื่องรายละเอียดได้ทุกคัน
ใช่ใช่แล้วก็เพิ่มความมั่นใจนิดนึงครับ
นะคะ ค่ะ
รถทุกคันที่ Admire เนี่ยเราตรวจสภาพเช็คสภาพที่ Good Inspection ที่ได้รับมาตรฐานจากญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทุกๆคันเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนว่ารถทุกคันเนี่ยเราผ่านการตรวจสภาพมาอย่างดี
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ตามนี้เลย วันนี้เราไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะ เพราะว่า
จริงๆอะมัน
มันยังคือรถในตลาดอยู่อ่ะ
ใช่ มันเป็นมันยังอยู่ให้ยังอยู่ในตลาดอะที่ที่แบบว่าคน
อ่า ใช่ ใช่ครับ
เห็นแล้วอยากได้ เห็นแล้วแบบเจอแล้วเฮ้ยตัวนี้เหรอ
อ่า
อาร์ เอส เหรอ แต่เป็นโฉมที่แบบสวยนะ ทูทั้งภายนอกภายในอะ เห็นแล้วยังชอบเลยหรูหราเลยอะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
หรูหราเลยนะข้างใน
พลาดไม่ได้แล้วนะครับทุกคนครับ อาจจะอยู่กับเราไม่ได้นาน
ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็มีสอบถามกันมาเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าฉะนั้นใครสนใจรีบนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
รีบนิดนึงครับผมมาคุยกันก่อน
ราคา
พี่หนุ่ยยินดีให้คำปรึกษา
ใช่ค่ะ
ทุกๆอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ราคานี้ไม่แพง
ครับผม ได้ครับก็ถ้าใครสนใจนะครับกับอ่า
นะคะ
Honda Civic เอฟ อีสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สีดำรุ่นอ่า Top อาร์ เอส คันนี้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทก็ติดต่อพวกเรามา
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
โอเค วันนี้ของเราก็ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า โอ้โห มาใหม่มาสด
มาใหม่
อยากให้รู้กันเร็วๆนะครับ แล้วครั้งหน้าจะเป็นไง
เพิ่งมาแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งลงแล้วก็ไลฟ์นะคะอยากให้ลูกค้าได้ชมรถสวยๆได้มีร่ถสวยๆได้ดูนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม ใช อ่าแล้วครั้งหน้าจะเป็นรถคันไหนมา หรือว่าจะเป็นรถคันไหนอยากให้เราไลฟ์รถคันไหนให้ดูบอกมาได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจัดให้
ได้
เดี๋ยววันนี้ผมกับพี่หนุ่ยขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ที่
ค่ะ ค่ะ
Admire ครับผม ถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่
ค่ะ
Admire ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ